สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ดูดวงนะครับ ธรรมบารมีทางช่องทาง YouTube และผู้ติดตามนะครับ รับชมธรรมบารมีจากทาง Facebook นะครับ เดือนนี้ก็เข้าถึงเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็สิ้นปีแล้วเนอะ ที่เราดูดวงกันมาก็มาถึงสิ้นปีแล้วนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านๆมานะครับหรือว่าตั้งแต่ต้นต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้นะ หลายๆท่านนะครับ ก็ประสบพบเจอปัญหาหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ปัญหาโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ที่หลายๆท่านเนี่ยพบเจอมาแล้วก็มันส่งผลกระทบต่อชีวิตครอบครัวของท่าน ชีวิตการทำงานแล้วก็ความเป็นอยู่ของท่านต่างๆนานานะครับ หลายท่านก็เป็นหนี้เป็นสินหมดเนื้อหมดตัว หลายท่านก็ตกงาน บางท่านก็ติดโรคระบาดต้องพักรักษาตัวนะครับยังไงก็แอดมินโอ๊ตนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับนะ และแอดมินก็หวังว่าตั้งแต่ธันวานี้ไปนะครับ จวบจนปีหน้าคือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งปีเนี่ย หลายๆท่านจะประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ทางด้านการงาน การเงินและความรักนะครับ แอดมินเอาใจช่วยนะครับ ราศีที่สิบเอ็ดนะครับราศีกุม ราศีกุมของท่านที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมนะครับ และลัคนาราศีกุมเหมือนกันนะครับ เดือนนี้ก็เดือนธันวาคมปี สองห้าหกสี่ นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าชาวราศีกุมเนี่ยในเดือนธันวาคมปี สองห้าหกสี่ เนี่ย ซึ่งเป็นสิ้นปีแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วในสิ้นปีเดือนธันวาเนี้ยการงานการเงินความรักและสุขภาพของชาวราศีกุมจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แอดมินก็ขอให้ชาวราศีกุมนะครับทำใจให้เป็นสมาธิเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ และแอดมินจะทำการหยิบไพ่ขึ้นมาครับ
เนื่องจากทางเราธรรมบารมีนะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิ ลูกแก้วจักรพรรดิ ประคำจักรพรรดิ ร้อยแปดเม็ด บทสวดมนต์ และมีอีบุ๊ก เก้า พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจธรรมบารมี ลิงก์เพจและลิ้งค์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
เรามาดูกันนะครับว่าไพ่ทั้งสิบใบเนี้ยของชาวราศีกุมในเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นี้นะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก่อนเปิดไพ่นะครับ แอดมินก็ขออวยพรนะครับ ให้ชาวราศีกุมทุกๆท่านนะครับ ประสบพบเจอแต่ไพ่ที่มีความหมายที่ดีนะครับ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับ ไพ่ใบแรกของชาวราศีกุมคือไพ่ ไพ่ใบแรกของชาวราศีกุมนะครับในเดือนในเดือนธันวาคมนี้คือไพ่ King of Pentacle นะครับไพ่ King of Pentacle ไพ่พระราชาแห่งเงินตราโอ้ การเงินนะครับของชาวราศีกุมเปิดมาก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเนอะ ของชาวราศีกุมในเดือนธันวาคมนี้เลยก็ถือว่าตกดวงเขาเรียกว่าตกดวงเศรษฐีนะดวง พระราชาแห่งเงินตรากษัตริย์แห่งจอมกษัตริย์ผู้มีความมั่นคงพระราชานะครับ ดวงเศรษฐีหรือเดือนนี้อาจจะท่านอาจจะว่าเป็นคนที่ว่ามีโชคมีลาภในเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูนิดนึงนะสำหรับคนที่ เอ่อเสี่ยงทายลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยก็ลองลองดูสักสองตัวสามตัวนะครับ การเงินในเดือนนี้ของท่านนะถือว่าเป็น เป็นตกราชาทรัพย์นะครับการเงินดีมาก ติดต่อเจรจาการค้าขายนะที่ใดนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบกิจการส่วนตัวก็ดีนะหรือผู้ทำมาค้าขายก็ดีนะครับก็ การเงินก็จะกระเตื้องขึ้นคู่ค้าของท่านนะครับก็จะ อะไรว่าพูดคุยกันง่ายขึ้นอ่ะแอดมินจะอาใช้คำพูดว่าไงสามารถเจรจาติดต่อทางการค้าเนี่ยบอกว่ามันจะลื่นขึ้นมันจะไหลลื่นมากขึ้น พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับสำหรับชาวราศีกุมในเดือนใน ในเดือนธันวาคมนี้นะนะครับลองดูนะครับเรื่องการเงินเรียกว่าการเงินท่านถือว่าดีมากเลยแล้วก็ในเดือนนี้นอกจากเรื่องโชคลาภเนี่ยตัวท่านก็จะมีเหตุปัจจัยนะครับอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินมาโดยยังไม่คาดคิดเนี่ยอาจจะเป็นการได้เงินมาจากโดยความเสน่หา นะครับทางใดทางหนึ่งก็เป็นไปได้โดยความเสน่หาที่นี้นะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าในเรื่องของชู้สาวหรือเรื่องของความสัมพันธ์อย่างว่าไม่ใช่นะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง เราอาจจะไปเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เขามีความเมตตามีความเอ็นดูเราเหมือนเราเป็นเด็กคนหนึ่งผู้ใต้บังคับบัญชาคนนึงนะครับท่านอาจจะเสนองานหรือเสนอโปรเจกต์อะไรบางอย่างให้เราไปควบคุมดูแลนะครับแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านจะ ได้โชคได้ลาภได้เงินได้เงินมาอีกทางหนึ่งจากงานหลักของท่านนะ เรามาดูต่อนะครับในไพ่ใบที่สองนะขอให้เป็นไพ่ที่มีความหมายที่ดีนะครับไพ่ใบแรกถือว่าเปิดมาดีเลยนะสำหรับชาวราศีกุมไพ่ใบที่สองคือไพ่ ไพ่ใบที่สองไพ่ถ้วยนะครับ Eight of Cup Eight of Cup หรือไพ่หนึ่งถ้วย นอกจากเรื่องเงินที่ดีเนี่ยนะครับไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยเดือนนี้นะครับ สำหรับเอ่อชาวราศีกุมหลายๆท่านนะที่ต้องการจะ ลืมเรื่องเก่าๆนะครับต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตการงานนะครับชีวิตความรักชีวิตครอบครัวนะครับเดือนนี้แอดมินก็มองเลยว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นในหลายท่านเลยนะ บางท่านที่นะครับเอ่อเคยตกงานมานะในเดือนก่อนๆก็ดีเคยว่างงานมาเนี่ยไพ่หนึ่งถ้วยนะครับมันบ่งบอกว่าเดือนนี้นะ เอ่อท่านที่เคยตกงานและได้ไปสมัครงานทิ้งไว้นะครับอันนี้แอดมินขอเข้าเรื่องงานก่อนนะ ในเดือนนี้นะครับชาวราศีกุมนะจะมีข่าวดีเรื่องงานนะครับ มีการได้เริ่มต้นงานใหม่นะครับได้ไปที่ทำงานใหม่ๆได้เจอเพื่อนฝูงใหม่ๆนะครับในเดือนนี้ได้ได้พบได้พบเจอมิตรภาพใหม่ๆแล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยในเรื่องของความรักนะครับเหมือนกัน คนโสดนะ คนโสดคนที่ยังไม่ยังไม่มีแฟนยังไม่มีคู่เนี่ย มีเกณฑ์จะ พบเจอคนถูกใจนะครับมีเกณฑ์จะพบเจอคนถูกใจในเดือนนี้นะแอดมินบอกให้ก่อนเลยนะเป็นข่าวดี เรื่องเงินโชคลาภก็มีดีนะครับเรื่องคู่ก็ถือว่าดีในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะอย่าให้เสียจัดไปอะไรเข้ามาแล้วก็โอกาสทางชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเงินนะครับการงานความรักถือว่าเดือนนี้เปิดมาสองใบเป็นไพ่ที่ดีนะครับสำหรับชาว ราศีกุมนะเรามาดูต่อกันไพ่ใบที่สามเลยก็ขอให้เป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งกันนะครับไพ่ใบที่สามไพ่ที่ท่านได้คือ ไพ่ Four of Wands ไพ่ Four of Wands หรือไพ่สี่ไม้เท้าอ่าดีอีกใบหนึ่งแล้วในรูปนะครับจะเป็นรูปของ หญิงสาวกับชายหนุ่มเนี่ยกำลังจัดงานฉลองเต้นรำกันนะ แล้วก็จะมีไม้เท้าเนี่ยทั้งสี่อันปักเรียงกันนะครับ มี ความสุขสมหวังแล้วก็มีวิมานมีบ้านมีปราสาทอยู่ด้านหลังนะครับบ่งบอกว่าสิ่งใดที่ท่านคิดเนี่ยของชาวราศีกุมนะที่ท่านมีเป้าหมายเอาไว้ในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเรื่องการใช้ชีวิต เรื่องการงานของท่าน ตัวท่านจะมีการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานดีไหมการเงินจะมีความมั่นคงไหมความรักจะเป็นยังไงเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยไพ่สี่ไม้เท้าบ่งบอกเลยว่าการงานของท่านก็จะ ไปได้อย่างดีนะครับเงินทองไหลมาเทมาจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือหรือคนในครอบครัวคอยให้กำลังใจคอย support ท่านมีนะบางคนก็เป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับคอยให้การ support ให้การช่วยเหลือด้านการเงินคอยสนับสนุนท่านอยู่หรือบางทีอาจจะเป็นคู่ของท่านก็ได้คนรักของท่านเนี่ยคอย support คอยสนับสนุนคอยให้คำปรึกษาต่างๆเขาเรียกว่าเดือนเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเลยแล้วก็ สำหรับคนที่ว่า คบกับแฟนมานานๆแล้วเนี่ยไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย จากรูปนะมันบ่งบอกว่าเดือนนี้นะอาจจะมีเรื่องของการวางแผนการใช้ชีวิตในอนาคตวางวางแผนด้านการแต่งงานนะครับหรือการซื้อจัดสรรที่อยู่ซื้อบ้านนะครับ จัดสรรที่อยู่ที่จะมาอยู่ด้วยกันเริ่มต้นการใช้ชีวิตการเป็นครอบครัวนะครับถือเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นของชาวราศีกุมเลยสามใบออกมา การงานการเงินความรักถือว่าเดือนนี้ถือว่าดีมากนะแอดมินขอใช้คำว่าดีมากเลย ค่อนข้างจะ สวนเศรษฐกิจนะปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับอ่าเรามาต่อกันด้วยไพ่ใบที่สี่เลยใบใบที่สี่คือไพ่ ไพ่ใบที่สี่ อ่า ดีมาสามใบแล้วมาสะดุดเอาใบที่สี่นิดนึงไพ่ใบที่สี่นะครับคือไพ่ Nine of Swords หรือไพ่เก้าดาบ ไพ่เก้าดาบก็เป็นรูปของหญิงสาวนั่งชันเข่าบนเตียงนะในรูปก็คิดมากกับนอนไม่หลับแล้วก็มีดาบเนี่ยลอยอยู่กลางอากาศเรียงลงมาเก้าเล่มนะครับ เดือนนี้นะครับถึงแม้ว่าชีวิตการงานการเงินความรักของท่านค่อนข้างดีแล้วเนี่ยแต่แอดมินยังเห็นอยู่นะสำหรับชาวราศีกุมอ่ะหลายๆคนเลยแหละว่า ยังมีความวิตกกังวลในใจอยู่นะครับ วิตกกังวลในที่นี้นะครับแอดมินมองหลักๆไปด้วยกันว่าน่าจะเป็นเรื่องของเรื่องงานนะครับ เรื่องงานที่ได้มาเรื่องของผลประกอบการกำไรธุรกิจเอ่อคุณอาจจะมีความกังวลว่าในเดือนนี้โอเคว่าธุรกิจเรามันดีแล้วเนี่ย และในเดือนต่อไปนะครับว่า ธุรกิจของเรามันจะยังดีอยู่ไหมงานที่เราทำเนี่ยมันจะยังเอ่อให้ผลประกอบการผลกำไรเราดีไหมเงินทองยังจะมีมากมายเหมือนเดิมนี่ไหมตอนเนี้ย ท่านกำลังมีความกังวลในส่วนของอนาคตนะครับกังวลแบบบางทีกังวลคิดมากวิตกจริต คือเรื่องบางเรื่องที่ยังมาไม่ถึงอ่ะท่านก็แบบเรียกว่าตีตนไปก่อนไข้นะครับเพราะนั้นก็พยายามอย่าคิดมากอย่ากังวลนะ ดวงของชาวราศีกุมในเดือนธันวาคมสองห้าหกสี่เนี่ยแอดมินมองเลยว่ามันมันมันค่อนข้างจะดีดีมากเลยทีเดียวนะไม่ได้มีอะไรเสียเลยเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น การเงินก็เริ่มดีแล้วหลังจากบางท่านเนี่ยที่ว่าเคยติดหนี้ติดสินมาเนี่ยก็ต้องคอยใช้หนี้ใช้สินอะไรเนี่ยเดือนนี้มันถือว่าเบาไปมากหรือบางคนนี่ก็ปลดหนี้ปลดสินได้เลยนะครับ เดือนนี้ พยายามอย่าไปกังวลอะไรครับถ้ามันกังวลกังวลมากมายนอนไม่หลับนะ ลองหัดสวดมนต์หัดเจริญภาวนานะครับทำตามแอดมินบอกแอดมินจะไม่แนะว่าเรื่องดูดวงอย่างเดียวนะเวลาแอดมินดูดวงจะแอดมินจะขอแทรกเรื่องธรรมะเข้าไปหนึ่งคือว่าพยายาม เจริญภาวนานะครับหลักๆนี่นี่สำคัญที่สุดนะ ใช้อานาปานสติก็ได้นะครับพุทโธหรือว่าสัมมาอรหังอะไรก็ได้ตามที่ท่านได้ถนัดหรือว่าเคยศึกษามาจากตำราหรือครูบาอาจารย์อะไรก็ได้นะครับลองทำไปให้ใจมันนิ่งใจมันสงบแล้วลองแผ่เมตตาให้ใจท่านเย็นดูนะ เดือนนี้ท่านมีแต่ความกังวลใจไงกังวลเรื่องอนาคตกังวลเรื่องความสัมพันธ์ทั้งหมดเลยว่ามันจะไปมันจะไปได้รอดไหมตรงเนี้ยท่านกลัวกับอนาคตด้วยนะอย่าไปกลัวมันสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็สู้ๆต่อไปทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ ไพ่ใบที่ห้าของชาวราศีกุมคือไพ่ ไพ่ใบที่ห้าไพ่ Two of Wands ไพ่สองไม้เท้า Two of Wands ในรูปนะครับเหมือนจะเป็นแบบอ่าคล้ายๆเหมือนจอมเวทนะ หรือเป็นผู้เล่นแร่แปรธาตุนะครับกำลัง มีไม้เท้าอยู่ขนาบข้างสองอันซ้ายขวานะ เนี่ยตอนนี้ไพ่สองไม้เท้ามานะมันบ่งบอกถึงว่าในการเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็ต้องมีผลประกอบการผลกำไรเดือนนี้สำหรับบางท่านเนี่ยที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับหรือเริ่มต้นค้าขายเนี่ยนะครับผลตอบแทนผลประกอบการถือว่าผลกำไรในเดือนนี้เริ่มดีเข้ามานะเริ่มมีเริ่มออกดอกออกผลเริ่มเป็นรูปเป็นร่างผลกำไรเริ่มดีมากเลยเข้ามาตอนนี้ไพ่สองไม้เท้าเขาเรียกว่าเกิดการออกดอกออกผล อีกเรื่องนึงไพ่สองไม้เท้าเนี่ย ตัวชาวราศีกุมนะครับกำลังรอคอยข่าวสารทางไกลนะบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามารอคอยข่าวสารอาจจะเป็นเรื่องของข่าวสารทางญาติผู้ใหญ่ข่าวสารทางพี่น้องหรือข่าวสารทางด้านการเงินก็เป็นไปได้นะในเดือนนี้มีการรอคอยรอฟังข่าวอยู่นะครับ เนี่ยมีเรียกการรอคอยฟังข่าวสารจากทางไกลนะครับตอนนี้เหมือนรอด้วยใจระทึกแหละเรื่องบางเรื่องด้วยมันมีเรื่องของมรดกเข้ามาด้วยมันมันเลยมีเกี่ยวต่อเนื่องกับไพ่ใบตำแหน่งที่สี่เมื่อกี้คือไพ่เก้าดาบกังวลคิดมากบางสิ่งบางอย่างกำลังรอคอยเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ตรงนี้ทำใจเย็นๆอย่าไปคิดมากไปอะไรถ้าเราไปกุ้มใจไปอะไรมากกังวลมากนะครับระวังจะ เจ็บป่วยไม่สบายนะแต่แอดมินเปิดมาห้าใบนี้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บของท่านยังยังไม่มีปัญหาเลยนะครับร่างกายยังมีสุขภาพดีอยู่ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยในไพ่ใบที่หกไพ่ใบที่หกคือไพ่ ไพ่ใบที่หกไพ่ The Devil โอ้ ไพ่ The Devil ไพ่ซาตานหรือไพ่ปีศาจนะ ราศีกุมนะครับเดือนธันวาคมนี้นะแอดมินขอเตือนนิดนึงนะครับระวังเรื่องของการการจูงใจการล่อลวงไปในทางที่ผิดนะครับนะเรื่องของอบายมุขต่างๆพยายามหลีกเลี่ยงนะของชาวราศีกุมนะครับเรื่องของอบายมุข นะ หลีกเลี่ยงให้มากๆและอีกเรื่องนึงให้ระมัดระวังนะครับไพ่เดอะซาตานขึ้นมาเรื่องของการชู้สาว เดือนนี้ เอ่อธันวาคมเนี่ยราศีกุมแอดมินเตือนอย่างมากนะครับเรื่องการชู้สาวระมัดระวัง จะมีเรื่องของการเสื่อมสีเสื่อมเสียชื่อเสียงเข้ามานะครับอาจจะมีเรื่องแบบว่าคนรอบข้างทำให้เราเดือดร้อนหรือแม้กระทั่งเรื่องของผู้หญิงนะครับเรื่องของชู้สาวหรือไม่เรื่องของผู้ชายแอดมินพูดโดยรวมไปนะระมัดระวังเดือนของเดือนธันวาคมนี้นะครับนะจะมีเรื่องนี้เข้ามา ดูด้วยว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเขามีมีแฟนหรือยังมีสามีหรือยังมีภรรยาหรือยังนะพยายามอย่าไปยุ่งไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาเข้ามานะครับ เรื่องของการหลอกลวงล่อลวงระมัดระวังนะ คำพูดคำจาคนรอบข้างบางคนเนี่ยที่ไม่ได้หวังดีกับเรามีการพูดจาใส่ร้ายป้ายสีมีการพูดจาบูลลี่เรานะครับมันจะมีเข้ามาเดือนนี้นะระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองด้วยนะครับ ระวังเรื่องการมีเรื่องมีราวนิดนึงนะไพ่ The Devil อันนี้แอดมินพูดโดยรวมเตือนโดยรวมเลยนะตรงนี้แต่ให้ระวังระมัดระวังเรื่องของการชู้สาวนะครับ เพราะมันอาจจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ท่านนะรักเดียวใจเดียว ถ้าสมมติคนโสดก็ดูให้ดีๆนะครับว่าเป็นรักแท้หรือรักลวงนะแต่เดือนนี้มันมีไพ่ของ เอ่อรักแท้เข้ามาอยู่นะครับไพ่ของดวงคู่เข้ามาอยู่นะไม่น่าจะมีปัญหาแต่ก็ให้ระวังเรื่องของการหลอกลวงด้วยแอดมินเตือนนิดนึงด้วยความหวังดีนะครับไพ่ซาตานขึ้นมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้นิดนึง เรามาดูกันต่อในไพ่ใบที่เจ็ด ไพ่ใบที่เจ็ดที่ท่านได้คือ ไพ่ของ Knight of Swords Knight of Swords หรือไพ่ของอัศวินขี่ม้าถือดาบ อัศวินถือดาบไปละอัศวินขุนศึก อัศวินผู้เก่งเก่งกล้านะเชี่ยวชาญศึกเนี่ยในรูปนะก็จะเป็นภาพของอัศวินรูปงามนะครับนั่งบนหลังม้าศึกเนี่ยถือดาบ ห่อตะบึกไปข้างหน้าเนี่ยกำลังฟาดฟันเหมือนกำลังฟาดฟันศัตรูเลยนะ เดือนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานนะครับโดยเฉพาะหลักๆเรื่องงานของท่านเนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะพบเจอนะอุปสรรคพอสมควรเหมือนกันนะอุปสรรคในที่นี้หมายถึงว่าอุปสรรคอาจจะคนรอบข้าง นะครับอุปสรรคจากเพื่อนร่วมงานให้เข้ามา อุปสรรคจากงานที่เข้ามาที่มาท้าทาย ท้าทายทัศนคติของเราท้าทายความสามารถของเราที่เป็นอยู่เนี่ยว่าเรามีศักยภาพเพียงพอที่จะรับงานตรงนี้ไหมมีศักยภาพเพียงพอที่จะทำงานให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไหมตรงนี้มันคือบทพิสูจน์นะครับแอดมินไม่ได้มองว่าเป็นไพ่เสียหายอะไรแต่ว่า ชาวราศีกุมเองนะครับในเดือนธันวาคมนี้ต้องพิสูจน์ตัวเองนะแต่โอกาสที่แอดมินดูไพ่โดยรวมมาเนี่ยความสำเร็จมันสูงแต่ไพ่ The Devil ขึ้นมาเนี่ยต้องเตือนเรื่องของการล่อลวงการฉ้อฉลการหลอกลวงนะ คนที่ไม่คนที่คิดไม่ดีของเรามันจะเข้ามาในชีวิตของเรามาแบบมาแอบมาแอบแฝงเรื่องผลประโยชน์อะไรพวกนี้ระมัดระวังดูคนให้ขาดนะครับของชาวราศีกุมแอดมินเตือนนิดนึงแต่ตัวท่านนะเนี่ยเป็นดั่งขุนศึกเนี่ยเป็นดั่งนักสู้เป็นดั่งอัศวินเนี่ยไม่กลัวใครอยู่แล้วครับ ถ้ากล้ามาก็กล้าชนแต่แอดมินเตือนหนึ่งว่าให้มีสตินะสู้สู้ด้วยปัญญาใช้ปัญญาของท่านแก้ไขปัญหา แก้ไขปัญหาในเรื่องงานแก้ไขปัญหาในเรื่องครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วแอดมินเชื่อว่าท่านจะผ่านพ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีเลยนะ เรามาต่อกันด้วยไพ่ใบที่แปดนะครับไพ่ใบที่แปดของชาวราศีกุมคือไพ่ ไพ่ใบที่แปดไพ่ The Emperor อ่ามาเลยไพ่พระจักรพรรดิขึ้นมาแล้วดีด้วยนะ ไพ่ The Emperor นี้ไพ่พระราชาเอ้ยไพ่ราชาแห่งราชาหรือเรียกว่าพระจักรพรรดินะ ไพ่พระจักรพรรดิเดือนนี้ขึ้นมาก็ไม่ต้องห่วงครับหนึ่งศัตรู ผู้คิดอ่าศัตรูคนคิดร้ายคิดไม่ดีกับเรา พูดจาให้เราเสียชื่อเสียงนะ หรือพูดจาให้ร้ายเราให้เราแบบตกต่ำตรงนี้ให้เราแบบหรือเลื่อยแข้งเลื่อยขาเราสุดท้ายเนี่ยถ้าไพ่จักรพรรดิขึ้นมาตรงตำแหน่งที่แปดนะครับแอดมินบอกก็เลยว่าตัวท่านจะเป็นฝ่ายชนะนะ คนที่คิดไม่ดีที่เขาทำไม่ดีกับเราเนี่ยสุดท้ายเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองนะครับ เอ่อถ้าสมมุติท่านมีอุปสรรคปัญหานะครับ เรื่องการเงินเนี่ยนะเรื่องการเงินเป็นหลักพยายามสวดแอดมินขอเน้นเป็นโดยตรงแล้วกันบทบทสวดของพระคาถาเงินล้านนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะ บทสวดพระคาถาเงินล้านนะครับพยายามสวดให้ได้สักแบบ อ่า ก่อนไปทำงานเก้าจบก่อนนอนเก้าจบแต่จะจะให้ดีนะครับสวดให้ได้สักวันละสามสิบจบก่อนนอนนะ ลองทำดูแล้วก็เรามีเงินสักบาทเนี่ยนะเราหากระปุกเอาไว้ก่อนนอนสวดสักสามสิบจบจบเลยไหมครับเอาเป็นพุทธานุสติด้วยนะพุทธาธรรมาสังฆานุสติด้วยแล้วเราก็หยอดเงินลงไปในกระปุกบอกเลยว่าปัจจัยจำนวนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมถวายแด่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ขอถวายเป็นสังฆทานวิหารทานธรรมทาน หยอดทุกวันเราสวดมนต์ทุกวันหยอดทุกวันนะครับเพื่อให้การงานหน้าที่การงานของท่านการเงินของท่านมีความคล่องตัวมากขึ้นนะ และเงินเต็มกระปุกเมื่อไหร่เนี่ยท่านเอาเงินไปทำบุญนะครับที่วัดบอกว่ามาถวายเป็นสังฆทานวิหารทานธรรมทานแล้วก็ บำรุงวัดในวัดนะเป็นการเสริมบุญเสริมบารมีด้วยเป็นการทำบุญทำทานง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินมากมายอะไรทำเล็กผสมน้อยจนมันเต็มนะครับค่อยๆเป็นค่อยไปตก Emperor ไม่ต้องห่วงครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านคิดท่านปรารถนาของชาวราศีกุมเนี่ยนะโอกาสสำเร็จสูงมากนะตกคนนี้ศัตรูหมู่มารที่คิดไม่ดีให้ร้ายของเราเนี่ยเขาจะแพ้ภัยตัวเขาเองต่อไปนะอย่ากังวลราศีกุมสู้ๆติดเรื่องกังวลอย่างเดียวแล้วก็เรื่องของ การล่อลวงหลอกลวงนะครับให้ระมัดระวังแค่นั้นในเดือนนี้ มาดูไพ่ใบที่เก้าไพ่ใบที่เก้าคือไพ่ ไพ่ใบที่เก้าไพ่ Nine of Wands ไพ่ Nine of Wands หรือไพ่เก้าไม้เท้านะครับ ไพ่เก้าไม้เท้าเขาในรูปนะก็จะเป็นภาพของหญิงสาวเนี่ยถือไม้เท้าอยู่อันนึงนะครับและด้านหลังก็จะเป็นหน้าประตูทางออกมั้ง ก็จะมีไม้เท้าเรียงกันแปดอันก็จะเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะ ธุรกิจการงานผลประกอบการดีการเงินท่านดีนะครับการเจรจาการติดต่อการค้าขายถือว่าเป็นผลอย่างมากอันนี้แอดมินสรุปให้เลยนะก่อนใกล้จะจบนะครับ แต่ตัวท่านน่ะก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่ยังไม่ยังไม่น่าพอใจในสิ่งที่ท่านทำอยู่เพราะว่า มันบอกว่านะไพ่เก้าไพ่หลักเก้าเนี่ยอย่างไพ่ชุดเนี้ยมันมันเต็มสิบใช่ป่ะแต่มันได้แค่เก้ามันเหมือนว่ามันยังบางสิ่งบางอย่างมันยังขาดไปเนี่ยมันยังไม่ถูกเติมเต็มนะครับ เพราะนั้นทำอะไรก็แอดมินบอกให้ว่าพอประมาณแล้วกันนะเราอย่าไป อย่าทำอะไรด้วยใช้ความโลภนำหน้านะครับเราทำอะไรคิดว่าเราทำในสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุข ทำไปเราสนุกกับมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับทำแล้วสนุกสนุกกับมันการหางานหาเงินเนี่ยสนุกกับมันมีความสุขกับมันเราทำมันเต็มที่เมื่อได้แค่ไหนเราเอาแค่นั้นนะ ถ้าเราแบบทำเต็มที่แล้วมันได้แค่นี้ก็ถือว่าแค่นี้เต็มที่เราจะไป เราลงทุนไปสิบเราได้มาร้อยสองร้อยก็ถือว่าดีมากแล้ว เราลงทุนไปสิบจะให้ได้พันได้สองพันนี่มันก็ เออเกินตัวมานิดนึง ฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าครับนะแล้วความสำเร็จมันจะมาสู่ท่านเอง สรุปใบสุดท้ายใบที่สิบของชาวราศีกุมนะครับประจำเดือนธันวาสองห้าหกสี่นี้ไพ่ใบที่สิบคือไพ่ ไพ่ใบที่สิบโห Broken Heart ไพ่ Three of Swords Three of Swords หรือไพ่สามดาบในรูปเนี่ยนะ มันจะเป็นรูปของหัวใจนะครับแล้วก็มีดาบปักกันสามเล่มเลยนะ ดาบปักสามเล่มแล้วก็จะเป็นภาพของหญิงสาวนอนเจ็บป่วยบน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 พื้นเนี่ยนะ สรุปนิดนึงนะครับตรงนี้ขึ้นมานะครับมันเตือนในเรื่องของสุขภาพนะเปิดมาเนี่ยเก้าใบสุขภาพไม่ได้มีปัญหาเลยนะมันมีปัญหาบริเวณสรุปเนี่ยนะ ระวังสุขภาพนะครับเดือนนี้โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับโรคภายในของชาวราศีกุมนะ นะครับพยายามพักผ่อนให้มากๆนอนให้เยอะๆนะครับพยายามอย่าซีเรียสอย่ากังวลอะไรนะครับ และอีกเรื่องนึงแอดมินขอเตือนชาวราศีกุมนะเรื่องของความสัมพันธ์ความรัก สำหรับ ชาวราศีกุมบางท่านนะครับ อันนี้แอดมินไม่ได้พูดทุกคนนะบางคนเนี่ยเขาดีอยู่แล้วเอาเป็นว่าบางคนแล้วกันแอดมินพยายามจะพูดให้ครอบคลุมที่สุดแล้วเพราะนี่เป็นการดูแบบโดยรวมนะ บางคนที่เคยผิดหวังในความในในความรักมานะครับเคยไม่สมหวังเนี่ยเคยทุกข์ใจกับความรักมานะครับพยายามนะ เอ่อ แอดมินไม่ได้ว่าให้ลืมนะแต่อยากจะให้แบบปล่อยวางบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่เป็นความทรงจำที่ดีที่เข้ามาในชีวิตเรานะ อะไรที่เป็นความรู้สึกที่ดีนะครับเราเก็บมันเอาไว้ อะไรที่มันไม่ดีเราปล่อยแม่งไปกับอดีตปล่อยแม่งไปกับ สายลมที่มันผ่านไปเลยนะครับเชื่อแอดมิน เราพยายามมีความสุขกับปัจจุบันนะครับทำงานทำงานที่เรารักให้มีความสุขอยู่กับครอบครัวให้มีความสุขนะมีเวลาว่างเข้าวัดเข้าวัดทำบุญทำทานเสริมบุญเสริมบารมีนะครับ ถ้าอยากสมหวังในความรักแอดมินแนะนำเสริมนิดนึงแล้วกันนะสำหรับท่านที่อยากมีรักที่สมหวังนะครับไปทำบุญอะไรก็แล้วแต่นะ พยายามถวายของได้เป็นคู่นะอันนี้แอดมินแนะนำเสริมนะครับถวายหมอนคู่ก็ได้ ถวายเทียนคู่ก็ได้นะ ถวายดอกไม้คู่ก็ได้นะครับถวายดอกไม้ดอกจะเป็นดอกบัวคู่อะไรก็ได้ถวายของเป็นคู่นะครับอธิษฐานจิตว่า ด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้า ได้ถวายทานไปด้วยของคู่นี้อันนี้แอดมินแนะนำโดยส่วนตัวนะ ขอให้ข้าพเจ้าได้พบเจอคู่แท้คู่ที่ เอ่อมีความจริงใจกับข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์ต่อข้าพเจ้าทั้งต่อหน้าข้าพเจ้าและลับหลังข้าพเจ้านะอธิษฐานจิตอธิษฐานบารมีและแอดมินก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะครับ โชคดีในเดือนธันวาคมสองห้าหกสี่นี้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นคำทำนายไพ่ยิปซีทั้งสิบใบนะครับของชาวราศีกุมประจำเดือน ธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแอดมินก็ขอจบคำทำนายไพ่ยิปซีทั้งสิบใบของชาวราศีกุมประจำประจำเดือนธันวาคมปีสองห้าหกสี่ไว้นะตรงนี้นะครับ ก่อนจบแอดมินก็ขออวยพรนะครับให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะครับ ประสบพบเจอ กับสิ่งที่ดีๆในชีวิตนะครับ ทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพมีความแข็งแรงและ ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับโชคดีมีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ